แค่โสดกับมีคนคุยค่ะ
อ๋ออุ้ยแรงมากเลยอ่ะ ก็อีอาดีค่ะ
เออ
status คือสวยค่ะ ไม่ใช่ไม่พร้อมเปิดตัว มันต้องใช้เวลา
มีคนคุย
มีคน
ไปไม่ได้พูดนะโอ้ยแรงมากไม่ต้องขยี้
ข่าวลือเขาบอกว่าพี่เป้ยมีแฟนเด็กจริงเปล่า
โอ้ยไม่เอาไม่หา
โอ้ย โอ้ย
status คือสวยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมีแค่โสดกับมีคนคุยค่ะ
อ๋ออุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
แค่แรกทุกคน
ให้เรียกว่าอะไร
หนึ่งหรือสอง
ก็นี่ไงมีคนคุยกับมีแฟน
มีคนคุย
มีคน
ไปไม่ได้พูดนะ
อ่ะหนูพูดให้มีคนคุยเออ
พี่เป้ยมีคนคุยแล้ว
โอ้ยแรงมากไม่ต้องขยี้
แล้วคุยสนุกไหม
ก็อีอาดีค่ะ
เออ
ไม่รีบเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ ใช้เวลาเยอะเลย
หรือไม่อยู่ในขั้นตอนการ
ตอนนี้ทำงาน ไม่ใช่ไม่พร้อมเปิดตัว มันต้องใช้เวลา ก็เดี๋ยวก่อนไม่ได้รีบ ตอนนี้รีบทำงานอย่างเดียว ส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปค่ะ
ถือเคล็ดไหม
ไม่มีถือเคสค่ะไม่ได้ท้อง ก็ยังห่วงเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเข้าใจบริบทการทำงานของแม่ค่ะ แต่ว่าปรินนี้ support เต็มที่
หมายถึงอยากให้แม่มีแฟน
หมายถึงว่าเรื่องการทำงาน ก็ตามนั้นนะคะโสดแล้วก็สวย
เพราะหลายคนมองว่าในไอจีลงแต่ละรูปคือสวยทุกรูป
ขอบคุณค่ะ เข้าแอปพรีเมียมค่ะ